Hello welcome to PJQ Games วันนี้เราจะมาเล่น Black Walkers แต่จะเป็นลูกชายเล่นนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลย หนึ่งเกม ยี่สิบบาท มาดูความแม่นของลูกชาย ใช้ปืนยิงครับ โอ้เล็งไปแล้ว โดนไหมโดนไหม ต้องยิงให้โดนกบใช่ไหม คือกบหรือเปล่า
ก็ปากมันอะ
เหลืออีกเท่าไหร่ ยี่สิบสองวินาที ยี่สิบสี่แล้ว สูงสุดเขาทำไว้สองร้อยห้าสิบพี่คิวจะทำได้เท่าไหร่ โอ้โห
นั่นแหละ สองร้อยห้าสิบ
สามแปดแล้วสามแปดสี่สิบถึงห้าสิบไหมถึงห้าสิบถึงห้าสิบไหม เอาแล้วเอาแล้วสาม สอง หนึ่
มีถ้ามันแพ้
ง หมดเวลา
มันจะให้อีกรอบ
อ๋อได้อีกรอบห้าสิบ
แก้ มันจะมาแก้แค้นอ่ะ
อ๋อได้อีกรอบได้อีกรอบ ยิงให้โดนยิงให้โดน
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยตัวนี้มาแล้วมาใกล้แล้วคะแนนตกไหมเนี่ยถ้ามามาใกล้ๆเนี่ย
ไม่ไม่มันจะคะแนน
เอาเอาเอาเจ็ดสิบแล้ว ถึงร้อยไหมเนี่ยจะได้รอบสามไหมมีรอบสามไหม
มีมันจะแก้แค้นมันจะมาเร็วกว่าเดิม
สามสองหนึ่งหมดเวลา รอบสามได้เปล่า
มันจะให้มันจะสั่ง
อ๋อมาแล้วมาแล้วมันเร็วกว่าเดิมโอ้ยมาแล้วมาแล้วยิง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  เร็วขึ้นแล้วเร็วขึ้นแล้ว สามวิสุดท้าย ทันไหมทันไหม ได้หนึ่งร้อยสิบหก
มันจะ sorry sorry sorry
ชาลีชาลี หมดยัง
หมดแล้วเราชนะ
หมดแล้วแล้วชนะเหรอแต่เขาทำไว้สูงสุดสองร้อยห้าสิบ
น่ะน่ะเอ้ยอย่าโดนยิง
อ๋อดู มันคืออะไรอ่ะ อ๋ออย่า อ๋ออย่าอ๋ออย่า bye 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 game over ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เอาลองนับสิเธอได้เท่าไหร่
Around forty tickets. Forty.
เท่าไหร่คะประมาณสี่สิบนะ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบประมาณสี่สิบยี่สิบบาทต่อไปเกมต่อไปจะเล่นอะไร
Today we're at Siam Paragon at FunFesta and we're gonna play Tightrope. The jackpot is two hundred, two hundred. Yay.
ก่อน
จะมาแข่งกันนะ
โอ้ยยังไม่ได้เลือก
แม่ลูกแม่ลูก
อ่ะคิตตี้ก่อนก็ได้
มันพร้อมกันไหม
ไอ้อยู่ได้ก่อน
อ่า
ใครได้ก่อนเอ้ยเอ้ยได้สองคนเลยเหรอ
พร้อมกันพร้อมกันใช่ไหมเฮ้ยพร้อมกันพร้อมกันพึ่งเลยคะแนนเรากดกันไปไปอุ้ยไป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 อุ้ย
เอ้า ไปแล้ว
อุ้ยโอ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 ้
เอ้ ย
ยเอาเปิดเปิดไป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 
ไป ไป
โบนัสโบนัส go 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 go
เอ้ย เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย ไปไปไป
เอ้ย
ไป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 อันนี้ต้อง slowly ใช่ไหมมันคืออะไรอ่ะไปไปไป
Go, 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 go.
go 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 ชน
อุ้ยอุ้ย
Oi.
แพ้แล้วแม่แพ้แล้วอีคิว
E Q, E Q forget the jackpot. Oh, fell down.
ห้าสิบสาม
กับเท่าไหร่
fifty-three
อันนี้คือสแตมป์เลยใช่ไหม
and sixty.
ว้าวอีคิวชนะแล้วจ้า
ชนะอีกแล้วแม่ชนะลูก
เดี๋ยวไปแข่งไอ้นี่กัน
ยิงปืน
Today we're at FunFesta Siam Paragon and we're gonna play Hyperball Devil's Hunter.
เอาโอเคเดี๋ยวสตาร์ท
บาคือกระเป๋าแม่
เดี๋ยวเล่นก่อน จ้าไปเร็ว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 กี่วิหกสิบวิโอ้โดนโดนไหมโดนไหมโดนเป้าไหม
โอ้ยเร็วเถอะวะ
ไปไงใช่ไหมสามพันสี่สามพันเจ็ดสามพันแปดสี่สิบสามสิบเจ็ดวิสุดท้ายสามสิบเจ็ดวิไปนะไม่โดนอ่ะไม่โดนเร็วๆสิยิงไปเลยยิงไปเลยพัวพัวพัวเลยไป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 โอ้โหเขาเจ็บเขาทำไปสูงสุดแล้วเลย
ไปกูแม่แล้วกัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหัวหน้ามาแล้วหัวหน้ามาแล้ว
Get him, get him.
ไปเดินไปไหมเขาเรียกอะไรแดกคูล่ ใช่ไหม
อันนี้มันต้องเป่ายิงจุ่มกับมันด้วยหรือเปล่าเนี่ย
รอ
ไม่รู้อ่ะ
โยนโยนเร็ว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  เร็วเร็วเร็วมันเหลือพลังอีกตั้งเยอะน่ะ เร็วเร็ว โอ้ยโยนดิโยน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 
เออเออ ลูกไหนวะ
เอาเติมดิทำไมเธอช้า
เฮ้ยเอ้ยลูกเนี้ย
มันต้องเลือกเหรอ ต้องเลือกเหรอหรือยังไงเฮ้ยไอเนี่ยมันอยู่ไอ้ซ้าย บนซ้ายป่ะบนซ้ายอ๋อ ได้ทันได้ทันซ้ายบนซ้ายบน พลังยังไม่หมดเลย
พลังมันยังไม่หมดแต่คิดจะหมดแล้ว
สิบสองวิสู้สู้
เฮ้ย
เฮ้ยสู้เร็วเร็วเร็ว
อุ้ยไม่รู้
ห้า
Good.
สี่
บักบักยิงหรือเปล่า
สาม อ่ะทำไมไม่โยนอ่ะ
Pick one, pick one.
ฟิกเอาโยนอะไรเร็วเร็วหกวิสุดท้ายแล้ว
โอ้
ร้อย
อันอื่นได้เป็นหมื่นอ่ะ
ลา
น่ะ
หมื่นสามอยู่ข้างบน
แต่ก็ได้ลองลงมา
twenty-seven tickets.
อ๋อได้ยี่สิบเจ็ด อ่ะเดี๋ยวรอแม่
อร่อย
We're back at Siam Paragon Fun Festa, and we're gonna play Black Hole. The jackpot is two hundred tickets. two hundred tickets.
ไม่ใครได้
Okay.
ใครก่อน
ทีละคนละห้าลูกอ่ะ
ละสี่พอสองรอบ แจ็คพอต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 เฮ้ยโอ้โห
Mm.
แม่ อันมอทำแจ็คพอต เมื่อวานฉันทำได้วันนี้ฉันต้องทำได้โอ้โห
ไม่ได้ แม่ดีแรงเกิน เมื่อวานแม่ทำได้ด้วยอ่ะ
Okay.
อ้าวคิว
เอาวาง
Your turn.
เฮ้ยนี่มันก็เกิน้
โอ
Boy, terrible.
โอ้ย
ก็เท่าเดิมเหมือน แม่เอาวันมา
One more. One more.
แจ็คพอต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  อุ้ยอ่าต่อไป your dad turn
เดี๋ยวดิแต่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 
อ๋อ ไปค่ะ
Jackpot is third, fourth one.
ไป
แจ็คพอตแจ็คพอตด้วยอ่ะ
โอ้ไม่ได้ one more time โอเค ไปจ้า one ไป เฮ้ยแจ็คพอตไหมโอ้ ไม่ได
แม่ดิ
้ fail ทุกคน
One more for me.
อ่าของจอนอยากได้
ติดใจเลยสิ
จะไม่ยอมจะไม่ยอมเอาแจ็คพอต
เฮ้ยเดี๋ยวเวลากันนี่
ได้ได้ไหมได้ไหม
โอ
Oh, terrible.
โอ้้ย อ่า one more time. เฮ้ยเฮ้ย
Oh, almost thirty tickets.
จบเกม
That was Black Hole.